นี่ครับ มีสามคน ตกงานมาจากร้อยเอ็ด เอ้ยร้อยเอ็ดสระบุรี ไปทำงานเลี้ยงเป็ดมา ทำงานเลี้ยงเป็ดเขานายจ้างเขาโกง เขาไม่ให้ค่าแรงแล้วก็ยึดบัตรประชาชน ยึดโทรศัพท์ โกง อันนี้เดินมาจากสระบุรีมาถึงโนนไทยร้านผม ผมก็นั่งอยู่มาขอเข่าผม อ้าวใครมาขอเข่าถ้ามาขอเงินนี่ถ้ามาขอเดินมาปุ๊บปุ๊บมาขอเงินผมนี่ผมจะไม่ให้เลย แต่วันนี้มาขอเข่าผมก็หาเข่าหาน้ำหา ให้กุ้งปลาหมึกย่างที่ผมกำลังกินนี่ผมให้หมดเข่า เงินให้เงินยี่ห้าร้อย แล้วก็ ให้เงินยี่ห้าร้อยหกสิบบาทแล้วก็ให้กล้วยให้น้ำให้ทุกอย่างเขาบอกว่าเขาจะเดินไปชัยภูมิ ผมก็เลยบอกว่าเอ้าจะเดินไปชัยภูมิผมก็ให้พอให้ตังไปผมก็บอกว่า พี่เดี๋ยวนอนรออยู่โนนไทย ถ้ารถโนนไทยเดี๋ยวผมไปส่งนี่เขาอยู่หลังรถผมผมผมมาเดี๋ยวรอผมกำลังไปส่งเขาอยู่ตอนนี้ มากันสามคนผู้ชาย ผมกำลังจะไปส่ง ว่าจะเดินไปชัยภูมิอู้ยเดินไปชัยภูมิวัดโบกรถเลี้ยวใครก็บ่มีมารับ มาขอเข่าผมกิน ผมก็อู้ยคนไทยด้วยกันยกมือไหว นี่นี่เดี๋ยวผมไปส่งเขาเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูตรงท่ารถนะครับ
ไปเลี้ยงเป็ดบางทีแล้วเขา
จะได้ทุ่งมาบ่ได้ตังค์
ไม่
ไม่ได้เงินสักบาทเลย
ไม่ได้เงินเนาะ
บอกเขาด้วยว่าจะไปเลี้ยงอีกไอ้พวกเป็ดไล่ทุ่งนี่บอกเขาหน่อยบางที
ครับ
ให้มันชัดเจนหน่อย ไปตัวเขาไปต้มเข้ามานี่เห็นไหมเนี่ยเขาเหลือแต่ถุงปุ๋ยมา
อันนี้ได้อะไรมาครับนี่
เสื้อผ้าจ้ามีแต่เสื้อผ้าพวกฉันนี่แหละจ้า
อันนี้อันนี้ไปกันสามคนนี่ครับที่ว่า อันนี้มา
ใช่ครับ แมน บ่ได้หยังจักบาท ถ่ายรูปเลยครับถ่ายรูปไปเลยก็ได้ครับถ่ายรูป
โอ้เนาะ ไม่เผื่อมีคนเขาอยากจะช่วยอะไรเราผมเราคนไทยด้วยกันเนาะ
ครับผมโอ้ครับ
อันนี้ก็ได้ผมก็ให้
โอ้จ้าจ้า
เขามา ให้มาม่าให้กับเขาให้กล้วยนี่อย่าลืม
จ้าจ้าจ้าโอ้ยบ่ลืมบ่ลืมบ่ลืม
แล้วก็กระตังดาให้กระตังมาห้าร้อยกว่าบาท
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า ครับผม
แล้วที่ขึ้นนี่นะนอนนอนอยู่ตรงนี้ก่อนที่ผมไม่ไปส่งทารถนะตรงนั้นก็ทำทางคราวนี้มันมืด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้นี่เขาด่าไหม
ไม่ได้ไม่ได้นอนได้นอนได้
โอ้ครับครับ
เพราะว่าเดินไปตรงเนี้ยมันก็เป็นเซเว่นมีสถานีตำรวจอยู่ตรงนั้น
โอ้ครับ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 โอ้ดีดีอยู่ครับเอาเอา
ครับ ผมที่ว่ามาส่งนี่นะก็อยากให้อยู่แจ้งแจ้ง
ใช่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 
ถ้าอยู่มืดนะมันอันตราย
เออแม่นอยู่ครับ
เราเนี่ยอยู่แจ้งแจ้ง นอนอยู่ตรงนี้แหละ
ครับเอาเอาถ่ายเนี่ยครับ
คราวนี้
ถ่ายสิครับ ถ่าย
รอไปขึ้นรถเนาะ
ครับ
ตอนเช้าน่ะ พี่เดินไปทางนี้เด้อเราก็ถามว่าท่ารถอยู่ตรงไหนเพราะว่ามันมันเดินตรงไปนิดหน่อยแหละท่ารถมันอยู่ตรงนั้นแหละ
ไอ้ ย่างย่างไปเรื่อยๆเลยมั้ย
ครับผมเดินไปตามทางนี้ไปทางนี้แหละแล้วก็ค่อยๆถามเข้าไปมันอยู่ไม่ไกลหรอก
เออครับครับ
อยู่อีกประมาณ ร้อยห้าร้อยหกร้อยเมตรนี่แหละเดินไปทางนี้แหละ
จ้าจ้าจ้า
แล้วก็ขอเขาขึ้นรถบัสไปเลยเด้อ
ครับ
ไปถึง
โอ้โหเหม็นอย่างนี้เขาจะ
จากจากไหนเนาะจากจะไปไหนเนาะชัยภูมิเนี่ย
ชัยภูมิครับชัยภูมิ
เออไปชัยภูมิ
โอ้โหครับเสือเปลี่ยนเลยเขาเขาให้อาบน้ำบ่ครับเนี่ย
ไม่มี
อาบน้ำไปอาบปั๊มนี่ก็ได้นี่เห็นไหมนี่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 เห็นปั๊มน้ำมันตรงเนี้ย
ไม่ต้อง ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องนอก เหม็นดีกว่า
โอ้เหม็นๆเขาจะให้ขึ้นรถนี้มันก็พูดไป
เดินไปทางนี้อาบปั๊มนี่ก็ได้
ไม่ต้องเหม็นนี่
นี่นะปั๊มอยู่ตรงนี้ก็ได้
อ๋อครับครับครับ
ครับ เดี๋ยวเองเราคนไทยด้วยกันช่วยเหลือกัน
จ้าครับโอ้ขอบคุณนะครับ
ถ้าถ้า ผมกล้าผมที่พูดเลยถ้าผมเจอมาเยอะบางทีเขาชอบเดินมาขอตังค์เฉยจริงๆเขาก็เดินไปข้างหน้าขึ้นรถเก๋งคันรู้ๆไปเลยมาขอตังค์เราคันนี้
โอ้
พอพี่เดินมาขอ
โอ้สภาพเมื่อเอารถครับนี่ <laughs> ว้าย
ไม่ ไม่พอพี่เดินมา
มันบ่แม่นนะครับแบบนี้
พอพี่เดินมาขอเข่าผมนะคำแรกที่ขอเข่านะผมลุกเลย
ผมขอได้เขากินนะครับผมบอกดอกเงิน
ขอเข่าขอน้ำนี่ผมเอาให้หมดเลย
ครับผมขอได้เขา
ถ้าแค่เรานี่ช่วยกันได้หมด
ครับเงินบ่เอาครับผมขอได้เขานะครับ
นั่นดิเงินนี่เงินนี่ผมก็อยากให้เผื่อจะได้ขึ้นรถไปไม่ต้องเดินไป
ย่างมันแบก ครับ
ถ้าแกเดินไปจากโลเก้าสิบหกโลหนุนกว่าถึงชัยภูมิจากตรงนี้นะ
ครับโอ้
แค่พี่เดินมาตั้งแต่ สระบุรีมันก็ไกลโขแล้ว
ครับ รองเท้าจนสอด
รองเท้าผมซ้อเลยเอาจริง
<laughs> ผมน่ะเห็นตั้งแต่ตอนผมไปซื้อ
พูดอะ
ของมาเราเห็น
เนี่ย
หมู่พวก
ย่างจน
รองเท้าผมซ้อ
พวก
จนสอด
<laughs>
เอาจริง ผมโอ้ยผมทนทุกข์ทรมานเนาะ
แล้วจะไปไปขออะไรพี่ครับผมขอข้าวกินหน่อยครับไปหนีไกลกูเลยท่านโอ้ย
เนี่ยโทษเด้อ
โอ้ไม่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 ผม
ไปไกล
ไปไปขออีกร้านหนึ่งไปเอาวัดเลยท่านโอ้ยสนุก
ให้ได้หมด แหละเราคนไทยด้วยกันช่วยเหลือกัน
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ชัยภูมิครับสนุก ไปมาจากไหนเนี่ย
ไม่งั้นก็
เลี้ยงเป็ดเขาบอกอย่างนี้
ไม่งั้นก็ถ้าไม่งั้นก็เดินไปนอนปั๊มก็ได้ด้วยครับ
โอ้ตรงนี้เขาให้นอนใช่ไหม
นี่ปั๊มปั๊มเชลนี่ให้นอนได้นอนได้อาบน้ำตรงนี้เลย
โอ้โอเค ยกมือไหวแก
โอ้บ่ต้องบ่ต้องโอ้บ่ต้องยกมือไหว้ผมบ่บ่บ่
ยกมือไหวลุงยกมือไหวแกด้วย เออยกมือไหวแกด้วยไม่เป็นไรหรอก
บ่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 
เออเขามีน้ำใจเราต้องมีน้ำใจเขา
น้ำใจต้อง
เออ
น้ำใจ
แต่เราคนน้ำก็ไม่ได้อาบ
เดินเดินทางปลอดภัยด้วยครับเด้อ
ครับผม
กลับบ้านก่อนขอให้สะดวกปลอดภัยด้วยครับ
ครับผม
เราคนไทยด้วยกันช่วยเหลือกัน
ครับผม